สวัสดีครับ
เขาสมัครกันนี่
มานี่
เห็นได้แต่เขาสักที
มาเกี่ยวข้าว
นี่จะได้ไหม
มามาแล้วก็ดูนี่ มาแล้วก็ไม่เกี่ยวให้แล้ว จักรถขายบ้านไหนเด้อ
บ้านนู้นบ้านเรียบแม่น่ะฟันหัวเลยนะ
โอ้ มาเกี่ยวแบบนี้ทีหลังไม่ต้องมาเกี่ยวเด้อ มาเกี่ยวให้เขาก็ไม่แล้วเห็นเขาล้มวิ่งหนีนะครับพี่น้อง ไม่ได้ไม่ได้ถ้าแบบนี้ เราจุ่มของเขาแล้วเราก็ต้องทำให้มันแล้วนะครับ อย่ามาเกี่ยว ซัมนี่วิ่งหนีโอ้ ไม่ผ่านไม่ผ่านนะครับ
ไม่ผ่านไม่ได้เงิน
ลอยมา มาจนถึงแล้วก็เลี้ยวกลับ ไม่รู้จะมาทำไม รถบ้านไหนสะพานเรียบนี่
ว่าสะพานเรียบ
โอ้ยรถคันนั้นแหละเปลี่ยนหัวกระโพดเปลี่ยนเข่าเปลี่ยนออกเนี่ย
พูด
เขาบ่นหลายคนละเห็นอยู่
ใครมันจะเอามามากันมือ
นี่เด้บ้านซับน้ำเย็นนี่ ซับน้ำเย็นก็เอามาตะเกีย
ปีก็ยุด
เมื่อเกี่ยวของใครเกี่ยวไม่เรียวก็วิ่งขับรถวิ่งขึ้น